ร้อยเอ็ด Society วาไรตี้ดีดีดีเจอกันกี่ทีก็ happy to mouth ตามประสาเจ๊ลั่นล๊าเจ้าค่ะ มาแล้วมาแล้วเก็บตกข่าวเด่น ข่าวดังสังคมร้อยเอ็ด
จะเด็ดแค่ไหนนั้น อย่ามัวรอช้า ตามเจ๊มาเจ้าค่ะ
มาที่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่เขาจัดงานใหญ่ เพื่อเป็นการขอบคุณและตอบแทนความไว้วางใจแก่ลูกค้าทั่วประเทศค่ะ โดยในปีนี้บริษัทจึงได้จัดกิจกรรมเพลงมันส์ฮามายกครัว กระจายสู่ทุกภูมิภาค โดยครั้งนี้ก็จัดขึ้นสำหรับพี่น้องชาวร้อยเอ็ด และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นจังหวัดร้อยเอ็ด ภายในงานนั่นแหละคะ กิจกรรมมโหฬารความสุข ความบันเทิง สไตล์สุขสันต์หรรษาพาเพลิน เพลินและฟินสุดๆ กับคอนเสิร์ตสุดเก๋จาก The Palace วงดนตรีที่รวบรวมศิลปินและเพลงดังระดับตำนาน <laughs> ที่ใครๆก็คิดถึงกันนั่นล่ะค่ะ รวมทั้งเดียนด้วยเสมอ หากเอ่ยชื่อมาแต่ละท่านนั้น ต้องขอบอกว่า ความหล่อ ความเก๋า ความดังไม่แพ้กันเลย มาดูกันสิคะว่ามีใครบ้าง คุณวสุแสนเป๊ะ หรือว่าจิ๊บรอดอ ก็มาแบบเอลวิสเบาๆ แต่ทำเอาแม่ยกหลายๆคน อยากเป็นนางเอกรอดอกันทั้งงาน เพราะความหล่อและความเท่ลีลาการร้องการเต้นนั้น จิ๊บจิ๊บซะที่ไหนล่ะคะ จัดเต็มกับการ entertain คุ้มค่าและไม่เสียแรง
ที่เดียนนั้นเป็นแฟนคลับตั้งแต่สมัยยังวัยรุ่น
รอดอเด็กไทยผม ไปเรียนก็เกาะรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร
สนุกสนานกันมากมาย คือคักจนลืมวัยกันไปแบบ one way ticket กับชะลาลาลานี่ อาบาเดบูยังไม่สะใจนะคะ เพราะดูสีหน้าแต่ละท่านนั้นต่างมีความสุข มีรอยยิ้มที่สดชื่น แต่งานนี้หากขาดพิธีกรดำเนินรายการสาวสวยอารมณ์ดี นามว่าชมพู่ก่อนบ่ายแล้วก็คงจะเบื่อกันน่าดูค่ะ วันนี้คุณน้องเธอก็ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรภาคสนามกับเจลั่นละ มาอินเตอร์วินเบาๆ กับสองนักร้องในดวงใจของหลายหลายๆคน เชิญค่ะชมพู่ค่ะ รายยาวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวร้อยเอ็ดนะคะไอ้ทักทายทีละคนจ้า
ครับ สวัสดีครับจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับ
ครับผมออสคีรีบูนครับ
ชมพู่ค่ะ
ชาวก็สิบใช่ไหม
ใช่101 society
อ๋อ101 society ครับผม
ชาว101เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดและคุณชมพู่ก่อนบ่าย
ชมพู่อาริยาเอฮาเกตค่ะว้ายชมพู่ก่อนบ่ายนี่แหละวันนี้เราสองคนมาร่วมงานไทยประกันชีวิตนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
มาทำอะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้เรามากันในนามของศิลปินวง The Palace นะครับ
เป็นวงน้องใหม่นั่นเอง
บอยแบนด์ครับ
ค่ะ
ครับเป็นวงบอยแบนด์ที่เรามีสมาชิกด้วยกัน 8 คนนะครับสมาชิกน้องเล็กสุดชื่อว่าจี๊ดสุนทรสุจริฉันจาก
ค่ะ
Royal Sprite นะครับมือกลองชื่อคุณต้นแบล็กินทอช
ค่ะ
ครับมีคุณสายชนและคุณเปียสันจาก Innocent นะครับมีคุณเต้ยจากอินคา มีคุณจืดจาก Forever ครับแล้วก็เราทั้งสองคน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานไทยประกันคอนเสิร์ตทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศครับก็สนุกมากครับได้เจอชมพู่อยู่บ่อยๆด้วยนะฮะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับชาวไทยประกันนะครับในวันนี้ที่เรามามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยประกันนะฮะอยากให้กำลังใจเพื่อให้เขา ได้ทำยอดสูงที่สุดนะฮะให้กับไทยประกันของเราครับ
ค่ะ
ครับก็สำหรับพี่น้องเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับนี่เป็นครั้งที่ 2 หรือครั้งที่ 3 แล้วที่เราพาเลสนะครับได้มีโอกาสมา มอบความสุขมาร่วมสุขด้วยกันนะครับก็หวังว่าจะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ร้อยเอ็ดที่รักหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับในบริเวณแถวๆนี้นะครับเราก็มีโอกาสมาสนุกด้วยกันอีกเรื่อยๆแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
นะคะยังไงขออนุญาตฝากเรื่องสุขภาพแล้วกันเนาะเขาฝากผลงานไปกันหมดแล้วเนาะฝากสุขภาพช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นห่วงสุขภาพอยากมีคนดูแลก็ฝากไทยประกันชีวิตด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะคุณพี่ขาฝากไว้ในใจของน้องได้เลยนะคะเฮ้อจินอีกแล้วค่ะเดียน
ยังค่ะยังไม่หมด
ยังมีศิลปินสาวลูกไม้ใต้ต้นของราชินีหมอลำบานเย็นรากแก่นก็จะใครซะอีกล่ะเจ้าคะ
น้องสาวคนสวยคนเก่งของเดียน
แคนดี้รากแก่นเธอแหลมมาเลยเจ้าค่ะเธอมาพร้อมกับเพื่อนๆวงอีร็อกอีสานแบบร็อกๆนะเจ้าค่ะอยากรู้จริงๆทำไมถึงได้สวยและเก่งขนาดนี้ว่าไปแล้วก็ไป say hello กับเธอดีกว่าเจ้าค่ะจ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะชาวร้อยเอ็ด Society ภาษานี้ไม่ได้สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อค่ะแคนดี้รากแกนค่ะลูกสาวแม่ใหญ่บานเย็นรากแกนค่ะคุณแม่บานเย็นรากแกนนะคะพี่สาวน้องโทนี่รากแกนวันนี้ฝากผลงานด้วยละกันวันนี้มาพร้อมกับไทยประกันนะคะเพลงมันหามายกครัวมากับพร้อมพี่ๆพาเลสนะคะพร้อมกับวง Blackstone ซึ่งแคนดี้ทำวงอยู่ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะไปดูกันว่าสนุกสนานแค่ไหนกับการเป็นอีร็อกของแคนดี้อีร็อกนี่ไม่ใช่แบบมันเหมือนเคป๊อปเคร็อกเกาหลีอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วมันคืออีสานร็อกดีๆบานเฮานี่แหละค่ะพี่น้องสิเป็นยังไงตรงขาเบิงค่ะฝากผลงานด้วยครอบครัวรากแก่นของเราตอนนี้คุณแม่ก็มีอัลบั้มใหม่น้องโทนี่ก็มีละครเยอะแยะมากมายกำลังจะมีหนังเรื่องใหม่ด้วยนะคะเล่นกับพี่ตุ๊กกี้อันนี้แอบบอกนิดนึงฝากด้วยนะคะก็ รักนะคะรักประเทศไทยของเราอย่าลืมรักวัฒนธรรมอย่าลืมหักครอบครัวรากแกนแฟมิลี่น้ำเด้อค่ะเด้อฝากน้ำค่ะอยู่ดีมีแห้งสวัสดีค่ะ
แม่สมกับเป็นทายาทราชินีหมอลำสวยล้ำและแซ่บจริงๆปิ๊งเวอร์งดงามมาก บรรยากาศภายในงานก็หนุกหนานหนุกหนานมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานกันพันกว่าคนเอง <laughs> เยอะกว่านี้มีอีกไหมเจ้าคะเนี่ยมองไปมองมาก็มีแต่คนกันเองทั้งนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานกันด้วยล่ะเจ้าค่ะใบหน้านี่อิ่มสุขกันสุดๆ
บริษัทไทยประกันชีวิตวันนี้นะคะได้มาจัดที่คอนเสิร์ตเราจัดทุกปีค่ะสำหรับคุณลูกค้าผู้แสนดีของเรานะคะเรามาขอบคุณและก็โครงการของเราเนี่ยไปทั่วประเทศนะคะแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่ 12 ของปีนี้นะคะแล้วก็ลูกค้าของเรามีมากเหลือเกินมีเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเราต้องไปให้ทั่วถึงอันนี้คือการขอบคุณของไทยประกันชีวิตนะคะยังไงก็ขอฝากไทยประกันชีวิตไว้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เป็นยังไงล่ะเจ้าคะกับผู้จัดการฝ่ายขยายงานคุณแม่แดงอภิรมย์หญิงเก่งหัวใจแกร่งคนนี้เธอมั่นไหมล่ะเจ้าคะก็แหม อย่าว่าแต่ท่านเลยเจ้าค่ะเดียนก็ happy สุดๆที่ทางบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนได้จัดกิจกรรมดีๆเพื่อตอบแทนลูกค้าแบบนี้และได้รับสิทธิรวมลุ้นรางวัลท่องเที่ยวต่างประเทศกันแบบยกครัวค่ะงานนี้เดียนขอ confirm
ณจุดนี้สมกับคอนเซปต์ของงาน เพลงมันฮามายกครัวอีหลีเด้อ
ปีหน้ามาม่วนนำกันอีกนะเจ้าค่ะ ความบันเทิงยังไม่หมดเรามาบันเทิงกันต่อกับบริษัทโตโยต้าร้อยเอ็ดผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดเขาก็มี meeting party กับลูกค้ากิตติมศักดิ์ Have lunch together แต่ดูจากเมนูอาหารที่นำมาดูแลนั้นแต่ละอย่างไม่เบาเลยจับจับจับพออิ่มหนำสำราญแล้วทางน้องว่าวผู้จัดการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์คนเก่งเขากระซิบบอกว่าวันนี้โตโยต้าไม่ธรรมดาอยู่แล้วมีเซอร์ไพรส์ตลอดทั้งวันเลยทีเดียวว่าแล้วก็จัดการพาลูกค้า VIP ของเดียนเดินทางไปทำกิจกรรม Exclusive แบบภาคสนามกันต่อทันทีแหม่รวดเร็วทันใจอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ อุยตะกว่าเจ๊จะรู้ตัวอีกทีว่าที่นี่ ที่ไหน ที่นี้มันสนามบินจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ด
หรือสนามรถแข่งกันแน่คะ
สุดยอดเจ้าค่ะ บริษัทโตโยต้าร้อยเอ็ดจำกัด เขาไม่ธรรมดาจริงๆ เนรมิตสนามบินให้เป็นสนาม mobile test drive ทดสอบความหนึบของเจ้าโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้กันได้ถึงขนาดนี้เลย โอ้โห ยอมเขาเลย ทำได้ไงล่ะเจ้าค่ะ เอ๊ะแล้วใครจะให้คำตอบเดียนได้มั่งล่ะเนี่ย มองไปมองมา นั่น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  คนดังนะ นาเบส หรือคุณพี่มนูศาสตร์ศรีพนา ผู้คร่ำหวอดในวงการแข่งรถฟอร์มูล่าวัน และนักพากย์ที่มีชื่อเสียงในวงการมอเตอร์สปอร์ต และท่านเลขานุการคณะกรรมการกีฬายานยนต์ ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย โอ้โห มาที่นี่กันได้ยังไงล่ะเจ้าคะ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ อย่าช้า ต้องรีบ ต้องรีบ
คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะคะเบื้องต้น
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาร่วมกิจกรรมกับทางโตโยต้าร้อยเอ็ด นะครับซึ่งก็ถือว่าเหมือนกับการกลับมาเยี่ยมบ้านเหมือนกันเพราะว่าบ้านคุณปู่บ้านคุณพ่อนี่อยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าผมไปอยู่ที่กรุงเทพ อย่างไรก็ดีกับการที่ได้กลับมาร่วมกิจกรรมกับโตโยต้าร้อยเอ็ดนั้นก็ถือว่าเป็นการนำสิ่งดีๆมานะครับเพราะว่าทางโตโยต้าร้อยเอ็ดเองก็มี แขกรับเชิญนะครับที่จะมาทดลองขับ
อันนี้ จะให้ท่านดูนะคะว่า
โดยที่จะใช้พื้นที่
รถที่โหลดน้ำหนักถึง750 กิโลก
ใน บริเวณค่ายทหารนี้นะครับ
รัม
มาเป็นพื้นที่ในการทดลองขับ
ขึ้นแรมนะคะหรือว่าขึ้นสะพานลงสะพานมาแล้ว
ซึ่งจะมีการทดลองขับโดยนำรถ
รถมีการเสียหลักเสียการทรงตัวหรือไม่นะคะ
ประเภทหัวเดี่ยวหรือว่าตอนเดียว ซึ่งเป็นรถที่จะเหมาะกับการบรรทุก นะครับมาให้แขกผู้มีเกียรติได้ทดลองขับก็คือรถคันนี้เนี่ยจะ มีน้ำหนักบรรทุกอยู่ท้ายรถ ประมาณ750กิโลกรัม แล้วก็จะมีการวนไปและขับแบบซิกแซกสลาล่อมดูการทรงตัวในขณะที่มีน้ำหนักอยู่ท้ายรถ แล้วก็ขับขึ้นมาบนแรมป์นะครับที่จะเปรียบเสมือนกับการขึ้นสะพาน แล้วก็ทดสอบดูว่าความยืดหยุ่นการรับแรงช่วงล่างด้านหลังช่วงล่างด้านหน้านั้นทำงานยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ควบคุมรถหรือว่าคนขับนั้นจะควบคุมรถได้ง่ายหรือไม่กับช่วงล่างใหม่ที่ทางกระบะไฮลักซ์วีโก้แชมป์ได้ปรับปรุงขึ้นมาเป็นช่วงล่างแบบที่เรียกว่า DTS นะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้พิสูจน์ว่าหนึบหรือไม่หนึบเหนือชั้นอย่างไรสำหรับวันนี้ครับ
อ๋อ I see คักอีหลีเนาะ งานนี้มาร้อยเอ็ดทั้งทีน้าเบสก็จัดเต็ม ทั้งร่วมทดสอบสมรรถนะ อบรมให้ความรู้ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ช่วงล่าง ช่วงบน เทคนิคการขับรถอย่างไร ให้ประหยัดน้ำมันแบบจิ๊บจิ๊บและหลังจากนั้นก็มีการแยกกลุ่ม และแข่งกันขับประหยัดน้ำมัน จะโหดมันฮาแค่ไหนนั้นไปดูกันเจ้าค่ะ
นั่นเองค่ะเปลี่ยนเลนกระทันหันก็ด้วยค่ะ อันนี้อย่าลืมนะคะว่าฝั่งของเราเนี่ยโหลดน้ำหนักถึง 750 กิโลกรัมนะคะ คุณครูผู้ขับขี่บอกเลยว่าวันนี้นะคะก็เป็นนักแข่งนะคะจากโตโยต้าทีมไทยแลนด์ซึ่งแต่ละท่าน
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมได้มาทดสอบ สมรรถนะของวีโก้แชมป์นะครับ เกี่ยวกับการ ประหยัดน้ำมันแล้วก็การทรงตัวนะครับ หลังจากที่ ทดสอบแล้วนะครับ ปรากฏว่า ไปตอนเป็นกระโดดนะครับ จะรู้สึกว่ามันไม่กระโดด นะไม่กระทุ้งถึงตรงที่เรานั่งนะครับ รู้ถึงว่า อันนี้คือความหนึบของวีโก้นะครับ รู้สึกประทับใจมากนะครับสำหรับในการขับขี่ในวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้แม่เจ้า บอกได้คำเดียวว่า เสียว เสียวจุงเบย
หลังจากที่ร่วมโชว์ผาดโผน test drive ความหนุบกันแล้ว ก็ต้องขอยกนิ้วให้กับบริษัทโตโยต้าร้อยเอ็ดผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดที่ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานั้น ได้นำความสุขความสนุกสนานหลากหลายความบันเทิง ชนิดที่แบบว่าไม่อั้นไม่มีกักคักแท้ๆเด้อ และเราก็มาปิดท้ายความสนุกความสุขแบบ big big กับ Big C Super Center สาขาร้อยเอ็ดกับงาน Big C Festival ปี 3 เทศกาลแห่งความสนุกสนาน เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าค่ะ โอ้โห เขาเนรมิตลานน้ำพุให้เป็น Farm and Fun Land กับมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ชิลๆ บรรยากาศแบบคาวบอยตะวันตก โดยมีคุณน้องจาก bigc ทั้งหลาย พร้อมใจกันแต่งเต็มทั้งคาวบอยและ cowgirl เท่สวยหล่อกันไหมล่ะเจ้าคะ แต่งานนี้ ไม่ธรรมดาอีกแล้วค่ะ เพราะเขามีคาราวานความสุขจาก bigc ประกาศข่าวดีส่งความสุขกันทั่วเมือง ไม่ว่าจะเป็นขบวน biker หนุ่ม สกอยสาว เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เสริมทัพขบวนด้วยกระบะพันแกร่งโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์9 คัน จากบริษัทโตโยต้าร้อยเอ็ดมาเรียกน้ำย่อย เรียกทำไมนั่นเหรอคะหูยก็แหมแหม แคมเปญความสุขนี้ธรรมดาซะที่ไหนล่ะเจ้าคะ bigc เขาแจกโชคใหญ่ แจกไม่อั้น เพียงซื้อสินค้าครบ 500 บาท รับคูปองชิงรางวัล รถโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ถึง 9 คัน พร้อมลุ้นเที่ยวฟาร์มโชคชัย 50 รางวัล รางวัลละ 4 ท่าน ยังค่ะ ยังไม่หมดฟังก่อนนะเจ้าค่ะ หากสะสมสแตมป์ทองครบ 10 ดวง ก็รับบัตรกำนัล 100 บาทไปเลย เป็นยังไงล่ะเจ้าคะ สุขฟุดฟูด งานนี้ทางนายอำเภอหนุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ ผู้จัดการหนุ่มไฟแรง คุณวิชาญเสริมใหม่ เขา proud to present กิจกรรมแห่งความสุขครั้งนี้มากๆไปฟังกันค่ะ
ครับ bigc สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ bigc สาขาร้อยเอ็ดนะครับทีมงานทุกคนนะครับก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันเพื่อโปรโมทกิจกรรม bigc เพื่อปี 3 ซึ่งปีนี้นะครับซื้อสินค้าครบ 500 บาท เราแจกรถวีโก้กันถึง 9 คันนะครับรวมถึงมีลุ้นเที่ยวฟาร์มโชคชัยด้วยนะครับรวมมูลค่ากว่า 7 ล้านบาท นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้ ซึ่งนะครับทุกท่านจะพบกับกิจกรรมต่างๆ มากมายรถแรกแจกแถมกิจกรรมที่ bigc จัดเตรียมต้อนรับทุกท่านนะครับ พบกันที่ bigc ของเรานะครับ bigc ร้านคุณมากความวัตถุครับขอบคุณมากครับ
ว้าวว้าว bigc ซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาร้อยเอ็ดและ bigc ทั่วประเทศ เขาจัดแน่นอย่างนี้ ก็เพราะอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวร้อยเอ็ดและคนไทยทั้งประเทศช็อปไปรับโชคไป และก็ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขและรอยยิ้ม สมกับเป็นแคมเปญส่งมอบความสุข มอบโชคใหญ่ และกิจกรรมดีๆ คืนกำไรให้กับลูกค้าจริงๆค่ะ มามามา
เต้นรับโชคกันเร็วพวกเรา เอา1 2 3
โห
เป๊ะเวอร์อะ
โอเค โอเค เจ๊เชื่อละว่าที่เนี่ยไม่ใช่มีแค่ของราคาถูก อ้าว พวกเราไปช็อปกันเยอะๆนะเจ้าค่ะ ของดีมีไม่เยอะนะ ขอบอก แหม่ เมาไปเมามา เวลาหมด กลับมาพบกับเจ๊ลันลา และรายการร้อยเอ็ดโซซ i ตี้ได้ใหม่ในครั้งหน้า See you next time everybody. Love love นะเจ้าค่ะ บ๊ายบาย